สวัสดีค่ะชาวราศีธนูทุกทุกท่านเลยนะคะ มาแล้วพลังงานชาวราศีธนูค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีในเดือนธันวาคมนี้นะคะ มาดูเรื่องราวเซอร์ไพรส์ข่าวดี อันยิ่งใหญ่ของชาวราศีธนูกันดีกว่าจะเกิดอะไรขึ้น กับชาวราศีธนูกันบ้างนะคะ พลังงานชาวราศีธนูนะคะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ข่าวดีอันยิ่งใหญ่ อะไรบ้างเกิดขึ้นกับ ชาวราศีธนูค่ะ ว้าว พลิกมาก็ Two of Cups เลยนะคะ เขาเรียกว่าใครบางคนกำลังจะกลับมาหาคุณ ได้รับข่าวดีจาก คู่แท้คู่ชีวิตของ ชาวราศีธนู นี่เป็นเรื่องของ Two of Cups นะคะ พลังงานความหยินหยาง เชื่อมโยงระหว่างจิตวิญญาณของคนทั้งสองคน ความรักคู่ชีวิตคู่แท้กำลังมาหาคุณ เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์และข่าวดียิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างกำลังขับเคลื่อนเข้ามาหาคุณนะคะ การตกหลุมรักรักแรกพบกับใครบางคนอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ว้าว ชาวราศีธนูเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย บอกเลยว่าคู่ชีวิตก็มานะคะ แล้วก็มีใครเข้ามาให้คุณเลือกเยอะด้วยนะคะเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูจริงๆนะคะ ความรักที่หนีไม่พ้น ความรักความผูกพัน ความเสน่หาที่รอคอย ถ้ามีใครมาให้คุณเลือกมากกว่าหนึ่งคน บอกเลยว่าหนึ่งในนั้นคือคนที่ใช่ คนที่คุณมีความสุขสงบใจจริงๆ สงบสุขจริงๆ แม้มีความแตกต่างนะคะ แต่ถ้ามีใครมาให้คุณเลือกแล้วเขารู้สึกคนนั้นมีมี passion มีพลังร้อนรุ่มร้อนใจ อาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่ใช่ก็ได้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ใช้ระยะเวลาอะไรบางอย่างในการตัดสินใจก่อน เรียนรู้กันไปก่อนนะคะ นี่คือพลังงาน Two of Cups แล้วก็ The Lovers ที่ขึ้นมา สิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันกำลังเกิดขึ้นกับคุณ คนที่แตกต่างจากคุณ คนที่คุณรู้สึกว่าไม่เคยได้พบเจอมาก่อน เป็นคนในฝัน เป็นคนที่ถูกชะตาต้องตาต้องใจ คุณจะจำเขาได้ตั้งแต่ Soul Connection ตั้งแต่ครั้งแรกในจิตวิญญาณของคุณ รักแรกพบ รักครั้งแรกในชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้นรักแท้และเป็นรักครั้งสุดท้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกล คนต่างชาติ หรือว่าใครบางคนที่คุณรู้สึกว่า ไม่เหมือนใคร เป็นคนที่แปลก และเป็นคนที่พิเศษมาก และเป็นคนที่มีความคล้ายคล้ายคลึงกับคุณมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นรสนิยมเป้าหมายในชีวิต ไลฟ์สไตล์นะคะ การพูดคุยอะไรรู้สึกทุกสิ่งอย่างมันรู้สึกเข้ากันได้ดี มีเคมีที่เข้ากันและก็ศีลเสมอกัน แล้วก็มีเรื่องของจิตวิญญาณ การเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ ศีลในเรื่องของจิตวิญญาณที่เท่าเทียมกัน การตื่นรู้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสองคนที่เป็นไปทางเดียวกัน การส่งเสริมในเรื่องของคู่ชีวิตที่เป็นไปทางเดียวกันค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วส่งเสริมเรานะคะ ทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเพื่อตัวเอง ส่งเสริมเรื่องของการเงินการงานที่ดีขึ้น นั่นคือสัญญาณที่ดี ใครที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกต่ำต้อยด้อยค่านะคะ นั่นคือสัญญาณไม่ดีของคู่ชีวิตที่ไม่ใช่คู่แท้แน่นอนนะคะ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ ชาวราศีธนูเตรียมพบรักกับคนที่พิเศษมากๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ นี่คือเรื่องเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีเลยทีเดียวของเดือนธันวาคมนี้นะคะ สามดาบอย่างที่บอกค่ะ อย่างที่บอกเลยเมื่อสักครู่เลยนะคะ ถ้าเขาคนนั้นคุณรู้สึกมีความสุขสงบ เป็นตัวของตัวเอง ไม่เฟก ไม่โกหก นะคะ คือมันไม่มีฟอร์มต่อกัน มันมีความสุขสงบ ชิลๆ เบาๆ สบายๆ ใจเย็น นั่นคือสัญญาณที่ดีอย่างที่บอก ก็ระวังค่ะ เพราะว่าใครที่เข้ามาแล้ว ทำให้เราแย่ มีอุปสรรคในความสัมพันธ์ หรือว่าอะไรก็ตาม หรือว่ากดเราให้ต่ำลง หรือยิ่งทำให้ชีวิตเราแย่ลง นั่นคือสัญญาณที่ไม่ดี นี่ต้องระวังนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของความวิตกกังวลความเครียดนะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยนะคะ อาจจะต้องตรวจสุขภาพประจำปี หรือว่า ไม่อยากตรวจเลยค่ะ แม่หมอคะ ก็จะต้องเปลี่ยนการทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ออกกำลังกายนะคะ ทำยังไงให้เลือดไปสูบฉีดหัวใจ มีการเต้นของหัวใจ แล้วก็การออกกำลังกาย การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้มากกว่า สอง ลิตรนะคะ เพื่อที่ไม่อยากจะเจ็บป่วยและนอนโรงพยาบาลถูกไหม แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหาร การออกกำลังกาย การใช้ชีวิตประจำวันของเรา เอาความเครียด ความวิตกกังวลนะคะ ไปสู่การออกกำลังกายนะคะ ชาวราศีธนู สัญชาตญาณ ความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังบอกให้คุณได้รู้เดือนนี้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สัญชาตญาณแรกของตัวตนของคุณจะบอกให้คุณได้รู้ว่าคุณอาจจะต้องถอยกับอะไร นะคะ เดินหน้ากับอะไร จะมีความอ่อนไหวหวั่นไหวเกิดขึ้น นะคะ จะมีความเซนซิทีฟบางอย่างเกิดขึ้น และคุณกำลังมีเสน่ห์มากในช่วงเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเลือกและตัดสินใจให้ดี ถ้ายังไม่ได้คือใช้เวลาไปก่อน เพราะว่าคนที่ใช่เขาจะยังไงเขาก็จะอดทนรอเราได้นะคะ ความจิตใจดีของคุณมากเกินไปนะคะ มันก็ไม่ดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อและเข้มแข็งในในตัวตนของตัวเองค่ะ ในการตัดสินใจ หวงแหนความโสดของตัวเองไว้นะคะ และก็เชื่อมั่นหนักๆเลยค่ะว่าถ้าคนที่ใช่จะอยู่กับเรา เขาจะพิสูจน์การกระทำคำพูดระยะทางระยะเวลา การเวลาพิสูจน์ ระยะทางพิสูจน์มา การเวลาพิสูจน์คนสมัยนี้ใช้ได้แน่นอน เพราะว่าคุณอาจจะเจอใครที่เขาเป็นออนไลน์เข้ามาจีบหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ สี่เหรียญการหวงแหนความเป็นตัวของตัวเอง การหวงแหนสมบัติของตัวเองนะคะ แล้วก็การหวงแหนการเคลียร์นะคะ เขาเรียกว่าเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของความเป็นส่วนตัวนั่นเองแหละนะคะ ต้องวางแผนจัดการให้ดีนะคะ ถ้ารู้สึกว่ากำลัง กำลังที่จะ create อะไรใหม่ๆ สร้างอะไรใหม่ๆให้กับตัวคุณเองนะคะ The Sun สวยงามมากๆเลยนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวคุณเองค่ะ เพราะว่าคุณกำลังได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใสมากๆในเดือนนี้ และก็อะไรก็ตามค่ะ อะไรที่เข้ามามองให้มันเป็นอะไรที่แบบมองข้ามไปนะคะ แน่นอนถึงเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเจอมัน แต่เราถ้าเจอมันแล้ว เจออุปสรรคแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรก็ตาม มองข้ามมันไปนะคะ หวงแหนตัวเองไว้ เริ่มต้นใหม่มีความสุขสดใสกว่า อะไรเก่าๆคุณอาจจะต้องตัดทิ้งไป อาจจะมีอะไรเก่าๆวนมาที่ยังหวงแหนอยู่ ที่ยังอยากที่จะมาสานความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณตัดจบได้เพราะอะไรเก่าๆนั้นมันไม่ดีนะคะ เพราะว่าอาจจะมีอะไรเก่าๆกับอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เลือกในเรื่องราวความรัก แต่ถ้ารู้สึกว่าตัดจบไปแล้วแน่นอน The Sun ของคุณค่ะ มีหนึ่งเดียวเท่านั้น รักแท้มีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะทำให้คุณมีความสุข และทำให้คุณได้เป็นตัวของตัวเอง เป็นเจ้าหญิงเจ้าชายที่มีคุณค่าในตัวตนของตัวเองมากๆเลยนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้โยกย้ายถ่ายเทไปสู่ในทิศทางที่ดีค่ะ เช่นการโยกย้ายการเดินทางไกล การเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัย หรือว่าบางอย่างถ้าสมมติว่าอยากที่จะหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง ก็ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานที่บ้านเลยนะคะ ปัดเป่าสิ่งเก่าๆนะคะ เสริมเติมสิ่งใหม่ๆเข้ามาตกแต่งประดับโต๊ะประดับที่นอน หรือว่าอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขความสุข ซื้อตุ๊กตาใหม่ให้กับตัวเองแบบนี้นะคะ offer อะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ Temperance การโยกย้ายถ่ายเทไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่านะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่อุปสรรคที่มันเกิดขึ้น อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้วมันจบลงแล้วที่มันไม่ดี มันเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า เพื่อหนทางที่ดีกว่า เพื่อทางออกที่ดีกว่า ไม่มีทางที่จะจมอยู่แบบนั้น ถ้าเราเชื่อว่าเราจะเจอทางออกที่ดี เจองานที่ดี เจอโอกาสที่ดีกว่า มีแน่นอน แต่เราต้องเชื่อแล้วเราเดินหน้าไปแบบนั้นนะคะ เพราะไพ่ออกมาในทิศทางที่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ และก็เชื่อในความดีงามของตัวคุณเองด้วย ความดีงามในตัวตนของคุณ ความเสน่ห์ในตัวตนของคุณนะคะ อย่าปิดโอกาสให้กับตัวเอง เปิดโอกาสให้กับตัวเอง ถ้ารู้สึกว่าเบื่อ รู้สึกว่าน้อย รู้สึกว่าเป็นทุกข์เครียดอะไรบางอย่าง หาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ หาความสุขให้กับตัวตนของคุณ อะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขอย่างแท้จริงจริงๆนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็คุยกับตัวเองให้มากขึ้น เข้าใจตัวเองให้มากขึ้น เรียนรู้กับตัวเองให้มากขึ้นนะคะ นี่คือ The High Priestess ค่ะ การคุยกับตัวเอง การเข้าใจตัวเอง การเรียนรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลานี่สำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านใดๆของตัวเราสำคัญมากๆ แล้วก็คุณอาจจะได้ตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง คุณอาจจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน บางท่านมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างไปอย่างสิ้นเชิงกับอะไรเก่าๆเดิมๆ สู่หนทางใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่านะคะ บางท่านได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นเรื่องของงานก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ หรือว่าสิ่งที่คุณรอคอยมานานแสนนานค่ะ เช่นอาจจะเป็นกิจการงานใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจอะไรใหม่ๆก็ได้ ต้องกล้าที่จะทำ กล้าที่จะเรียนรู้ กล้าที่จะเปิดใจทำแล้วก็ลงมือทำ ทำอะไรใหม่ๆ จะเห็นผลลัพธ์ใหม่ๆ การกระทำวันนี้ผลคือผลลัพธ์ในวันข้างหน้า การกระทำในอดีตที่ผ่านมาคือผลลัพธ์ในวันนี้ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นผลลัพธ์ที่มันเกี่ยวพันไปในวันข้างหน้าด้วยก็ตาม ถ้าการกระทำนั้นมันเป็นสิ่งที่ ไม่ดี เพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรดีไม่ดีนะคะ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น บางท่านมีเกณฑ์ได้ ปรับจูนกับอะไรกับใครบางคนนะคะ ได้ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support ดูแลคุณอยู่นะคะ บางท่านอาจจะเหมือนกับว่ากำลังที่จะหาที่ปรึกษาอะไรบางอย่าง ก็หาที่ปรึกษาที่มีผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะคะ ที่มีความเก่งมีความสามารถจริงๆ แล้วก็อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์อะไรก็ตามแต่ฉุกคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะ มีไพ่ใบเดียวค่ะ สามดาบที่ขึ้นออกมาขณะนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ ความเครียด การนอนไม่หลับ ความวิตกกังวล ส่งผลสุขภาพทุกอย่างเช่นกันนะคะ มันก็ต้องระวังด้วยนะคะ แล้วก็บางอย่างมันก็ดีหมดเลยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีหมดเลยชาวราศีธนูนะคะ ความสุข ที่จะกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะ เริ่มต้นการลงทุนอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ หรือว่ากำลังฟื้นอะไรกลับมา เช่นฟื้นธุรกิจ หรือว่าฟื้นในเรื่องราวของจิตใจของตัวคุณเองนะคะ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ A year from now opportunity เปิดโอกาสนะคะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ เพิ่งเข้ามาเพิ่งได้รู้จักกับเขา อย่างน้อยค่ะ หนึ่ง ปีขึ้นไปที่จะค่อยๆดูเขานะคะ อย่าเพิ่งดูแบบ สามสี่ เดือนอะไรแบบนี้ ยิ่งนานยิ่งดีค่ะ เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเอง ถ้าคุณกำลังล้มสะดุดเรื่องของอะไรอยู่นะคะ การฟื้นกลับมาอีกครั้งอะค่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบเร็วๆละนะคะ มันไม่ใช่แบบ สามสี่ เดือนนี้จะฟื้นได้แล้ว มันก็อาจจะดี แต่ว่าถ้าอยากที่จะแบบโห มีอะไรที่มันโฟลว์กว่านี้นะคะ มีอะไรที่มันไม่ตึงขนาดนี้ มันก็ต้องให้เวลากับมันหน่อยสักหนึ่งปี ปีหน้าเนี่ยทั้งปีเลยนะคะ ปีหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ วางแผนใหม่นะคะ ใช้ความเก่งความฉลาดความสามารถของคุณ ทำสิ่งใหม่ๆค่ะ คุณมีโอกาสได้พบเจอโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่คุณต้องการ take action เดินหน้าไปต่อแล้วก็ลุยเลยค่ะ และก็เชื่อมั่นว่าถ้าเป็นความรักนะ เขาก็จะหาวิธีที่จะ take action เรานะคะ เขาจะหาวิธีไล่ล่าเราจีบเรา แล้วก็ให้เราเป็นคู่ครอง เพราะว่าบางท่านมีเกณฑ์ได้เกิด commitment ในความสัมพันธ์เกิดขึ้น เกิดการสละโสดเกิดขึ้น ไม่โสดแล้วมี commitment แล้วมีคู่ชีวิตแล้ว บางท่าน เกิดเรื่องของความโสด โสดแล้วค่ะแม่หมอค่ะ เพิ่งจะโสดค่ะ เพิ่งจะโสดก็อ่าโสดไปก่อนนะคะ สักระยะยาวเลยทีเดียว ปล่อยโสดไปก่อนจนกว่าคุณจะ enjoy ความสุขความโสดของคุณได้แล้วคุณค่อยเปิดโอกาสใหม่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ยิ่งสมัยนี้เป็นยุคออนไลน์ใช่ไหมคะ มันก็จะมีอะไรที่ง่ายไปเร็วเจ็บปวดเร็วนะคะ และอายุก็เป็นเพียงตัวเลขจริงๆค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเรายังสาวเรายังสวยได้อีกนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเดินหน้าต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องรีบนะคะ ใจเย็นๆนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ชาวราศีธนู อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอนะคะ คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ